เลย
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นของเล่น จะมาเล่นบ้านบอลที่ Fun Planet นะครับ ที่เซ็นทรัลนะครับ
ที่ เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่
หาดใหญ่
โอเค
มาเดี๋ยวเราจะเข้ากันเลยมา
let's go let's go โหดีใจกันใหญ่เด็กๆ โอ้โห โอ้โห นี่เอาวิ่งไปรอกันมากกันเลย ไปแล้วไปแล้ว อือหือมีของเล่นมากมาย เดี๋ยวเราตามเด็กๆไปกันนะคะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาน้องรอมากก่อน
เราจะ ลงไปแล้วครับ
อ่า
นู่นบางเดี๋ยวบางบางขึ้นไปอยู่
อ๋อ โอเค ลงไปเลยลูก
บางจะลงมา นั่นบางเสกบางบางรถดันกับบางเสกครับ
อืมอ่า โอเค โอ้ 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 อ่ะบางนาเซตลงมาเลย โอ้โห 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 เสียวไหม
เดี๋ยวมาก
<laughs> เอ้าบางระดันมาอย่างเร็วเลย อ่า เอาไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โห สนุกกันใหญ่เลย เอาเอา เออ มาเดินตามหลังไป อืม
ผมก็มาถึงนี้แล้วนะครับทุกคนแบบมันต้องเป็นกันครับด้วยนะครับระวัง มันนั่ง มันมันช่วย
มาเลยมาเลย
มันมันเล่นไม่ได้อะมั้ง
เอาน้องถ้าน้องหล่นเนี่ยโดนจระเข้กัดนะ เดินดีๆเดินดีๆนู่นจระเข้เต็มเลยข้างล่าง เอา ดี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  เอา เอ้ยโอ้ที่นี่โซน construction นี่งานก่อสร้างไปดูกัน
นี่มันไม่มีชายแล้วมั้ง
อ๋อในนี้ไม่มีทรายแล้วเหรอ
จริงๆมันมีชายแล้วทีมันไม่มีชายแล้ว
อ๋อ มันเป็นรถรถทุกทรายใช่ไหมลูก อืม
นะ
อ่ะ ไปออกออกกลับไปไปหาอย่างอื่นต่ออีก โอ้ นี่อะไรเอ่ย บ้านเรือ อันนี้เรือลูกเรือเรือ เอาเดี๋ยวน้องฟาฮานจะขับเรือ อ๋อ นี่น้องฟาฮานขึ้นไปแล้ว โอ้ อ่ะนี่เราขึ้นมาด้านบน
ฟังมาเร็ว
อ่ะเดี๋ยวเรามาด้วย
อ้าวอันนี้มันเล่นยังไง นี่ขึ้นเครื่อง ไม่มากเราจะลงไปเล่นข้างล่างกันก่อนครับ
โอเค น้องลงไปแล้ว โอ้โห
ไปทุกคนตามผมมาครับ
ครับ เดี๋ยวตามไปครับ
สูงไหม
สูงไหม
ไป
เนี่ย ที่น้องจะลงไปเนี่ยสูงเนาะ เราอยู่ที่สูงเลย นู่น ลงไปข้างล่างกัน ไปแล้ว ไปแล้ว น้องลงไปแล้ว ไม่รอใครเลย นู่น ไป นู่น
ตอนนี้เรามาเล่นที่ตัวเองกัน
อ่า ตอนนี้เรามาเล่นทำมลีน โอ้โอ้โอ้ระวังลูก ระวัง ระวัง
เดี๋ยวคนเด้งเด้ง
หนึ่ง สอง สาม มาแข่งรถกันว่าใครจะมาถึงก่อน อ่ะเร็ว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  <laughs> นี่บางรัฐดานชนะ
ไม่พ่อออกไปอะไรวะเอามาเนี่ย
อ่ะเอาใหม่อีกรอบนึง เอาใหม่อีกรอบนึง อ่ะ ให้แก้ตัวใหม่ไปเลยครับ
จะทำพีชอยู่นี่ของฉันทางนี้
เอาไปจุดที่เดิมเลยลูก อ่า เอาไปเลย ไปเลยที่เดิม สอง สาม มาเลย โอ้ อ้าว อ้าว เอ้คราวนี้บางนาเซชนะ เอาน้องด้วย น้องด้วย ไปเร็ว น้องฟาฮานด้วยรอบนี้
ไม่บังไม่ใช้แล้วคันนั้น
เอา เอาคันไหนก็ได้ ใครจะเลือกคันไหนก็ได้ เอาเลย ได้ครับ ถอดถุงเท้าก่อน มันลื่นใช่ไหม นู่นน้องซ้อมแล้วน้องไปแล้ว ยังไม่มีใครมา ลูกหันมองหลังก่อน เออ อู้ เร็วมากเลย โอ้ ระวัง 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 ระวัง
บัง
นี่บางนาเซตคนสุดท้าย
น้องน้องน้องกลับมาก่อนเพื่อน
น้องออกมาก่อนเพื่อน เพราะน้องออกมาก่อนเพื่อนเลย เอาใหม่ลูก
มาเดี๋ยวเรามาเรามาแข่งกันว่าใครจะชนะวนรอบรอบสนามเลยมา
ครับ เอารอบสนามเลยเหรอ
เออ มันเหลือ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
โอเค พร้อมยัง เอาแข่งสองคนก็ได้
มา
พร้อมยัง สอง สาม ไปเลย
ให้ผมเชียร์ไปก่อน
เอารอบนี้เลยนะ เราจะไปรอบนี้เลย
ให้บางนาเพื่อนไปก่อน
อ๋อ ให้บางนาเซตไปก่อน
มาแข่งกันเลยมา
โอ้ ไปเร็วมาก มาตามไม่ทัน <laughs> มาตามบังไม่ทันลูก เราไปรอที่จุดเส้นชัยดีกว่านะ <laughs> น้อง น้องขี้โกง น้องขี้โกง น้องมารอฝั่งนี้ละ โอ้ รถดันล้มแล้ว <laughs> เอาบังลุก <laughs> มาดูบางละนานหน่อยเร็ว ต้องระวังลูกรีบเกินไปเหรอ
ไม่ได้โดนเลย
อ๋อล้อมันลื่น
นี่มันมีเรื่องมานี่
อ่า อ่า โอ้ตีลังกาเลยแข่งไหมแข่งไหมบางนาเซตแข่งไหมไม่นับก่อนอ่ะ
มาบางเจ้าบอกที่ด้านมา
ใส่หมวกด้วยคุณลูกเขามีหมวก
ไม่ไม่มีการเบียดกันนะ
ใส่หมวกด้วยลูกเขามีหมวกให้ใส่
ชีกีบิด
น้องฟาฮานหมวกอยู่ไหนลูกใส่หมวกก่อนลูก
ไม่ต้องรอหรอกนะ
อ่าระวังนะเมื่อกี้บังล้มแล้วไปเริ่มจากจุดเส้นชัยลูกไปเริ่มให้พร้อมกัน เอารอน้องด้วยรอน้องด้วย เอารอน้องฟาฮานด้วย อ่าหนึ่งสองสาม เอา <laughs> อ่ะปรับเบาะให้น้องใหม่ลูก เดี๋ยวบางกำลังช่วยน้องปรับเบาะอยู่ ขาขึ้นได้ไหม
ได้หรือยัง มามาเขียนนะมาได้หรือยัง
ได้ยังลูกได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
อ่าหมุนให้แน่นนะบางรถดาน
ทำแบบนี้ เสร็จแล้ว
อ่าไปเลย
มาบังทดสอบให้ดูก่อนมา
บางทดสอบดูว่าแข็งแรงไหม
เอาต้องต่อให้บังนาซิสก่อนพ่อบังนาซิส
อ๋อรถนี้มันช้าโอเคต่อให้บางนาเซตนิดนึง เอาพร้อมอย่างหนึ่งสองสามไปเลย เอาน้องพาน <laughs> ทำไมลูก อ๋อไม่รอน้องเขาแข่งกันไงลูกเขาแข่งว่าใครมาถึงเส้นชัยก่อน
เพื่อนเลยเนาะ
อ่ะเดี๋ยวรอรอดูรอลุ้น บางนาเซนมาถึงก่อนคนแรก การไปแล้วบางนาเซนด้านโอ้ระวังลูกมันอันตราย
มันดิบเลยกันนันดันดิบ
ลูกอย่าซิ่งเกินเลยลูกมันก็อันตรายนะ เพราะดานป้าเอาน้ำไม้แล้วพักไปกินน้ำก่อนลูกไป
ไปข้าวนะ
ครับป้าเอาน้ำไม้แล้ว เดี๋ยวเด็กๆจะพักไปกินน้ำกันก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้วบางรถดานมาแล้วมาแล้วโอ้ ลอยเลยเหรอลูก ลอยเลยเหรอเมื่อกี้ ลอยเลยเหรอ
มันมีแต่ว่าเรา
มาเลย อ้าวมาแล้วมาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห อ่ะ อ่ะ อ่ะอีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง มาเลย โอ้มาแล้ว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  โอเค
โอ้โห โอ้ยเจ็บ ลอยเลยเหรอ เราจะลงสไลเดอร์กันเลยมาไป ตากล้อง เออตากล้องเออเออเออ
เสียว
เสียวมากเลยครับทุกคน
ไปเล่นไอ้นูราเซเดอร์ยาม
มาเดี๋ยวเราจะไปเล่น อันว่าที่ปีนไป อันนั้น
มัน
ไป
สีส้ม
ไปเดี๋ยวเราจะวับไปเลย โอ้ย โอ้ยขึ้นไม่ได้ อ้าว
ได้ สูงไหมสูง
ฮะ
สูงไหม
ฮะ
สูงไหม สูงไหม
สูงมาก โอ้ย สูงมากเลย
ไปเล่นว่าไปเล่นไซเดอร์ที่จอมไป
มาเดี๋ยวบังจะลงไปมาเดี๋ยวบังจะถ่ายให้
<laughs> มามึงเป็นตากองไง
มามาแข่งกันว่าใครถึงก่อนมา
หนึ่ง
หนึ่งสองสามเอา วิ่งไปเลยตะกล้องวิ่งไปเลยตะกล้องวิ่งไปเลย เอาถ่ายถ่ายถ่าย ถ่ายหรือว่าจะวิ่งลงไป
ถ่าย
แล้วมาแข่งกันถ่ายถ่ายตา
ถ่ายอยู่นี่ ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
นี่นะครับเราจะลงไปแล้วว้าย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 
รอตากล้องด้วย โอ้ อืมเอ้ย
ตะกล้องตายนะครับ เอ้ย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  ไป ไปมาเดี๋ยวเราจะไป
เล่นไหม
เล่นไม่ได้ค่ะ อะไรวะ ไป
อันนี้ก็โซ่
กระโดดอา โอเค ๆ โอ้โฮ โอ้โฮ อา ครับ อา สลับกัน นะ พี่ก็กระโดดบ้าง โอ้โฮ โอ้โฮ อ้าว น้องบ้าง อ้าว <chuckles> อาชือ อาชือ โอเค โอ้โฮ อะ พี่กระโดดสูงมากเลย เอาน้องฟาฮันต่อ อะ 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 โอเค
ผมก็ขึ้นไปแบบว่าเสียวมากเลยครับ
อ๋อ ขึ้นไปข้างบนสวยมากเลย
จะมาตรงนี้
มาเล่นไหม เข้าไปไหม บ้านบอลเข้าไหมลูก เข้าไหม เข้าเลย ไป ไปกันต่อ
บ้านมันอีกตัวหนึ่งมาก
ครับ ครับ เข้าไปเลย
ไปตัวนี้ ไปเล่นสไลเดอร์
อ่าโอเค มีให้ปลาข้างบนอ๋อเอาปลาลงให้ลงรูลูกเอา
ตั้ง
อ้าว อ้าว อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เป็นไงบ้าง
ฮะ
เป็นไงเป็นไง
อ๋อจึงจะให้เข้าเหรอเอาเล็งดีๆลูกเล็งดีๆ
น้องเล่นดีอยู่แล้ว
อ้าว
สบายนะ ไอ้นี่
เอาหมดแรงแล้วหมดแรงแล้วพอแล้วไม่เข้าแล้ว อ่าฮะ
อันนี้ขายอย่าง
อันนี้ปลายากอือ
ไม่อยากเอาตัวนี้
ไม่เอาละยอมแพ้ละ
ยังไปแล้ว
ไปไหนต่อลูก
มันเหนื่อย เป็นบุรีว่างแล้วครับผม
ตอนนี้ โอเคอันนี้เหมาคนเดียวเลย
ไม่ใครเล่นหรอก
กระโดดเหนื่อยไหมครับ
ไม่
ไม่เหนื่อยสนุกเหรอ
ใช่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ่าพักก่อนเดี๋ยวปวดขา
เดี๋ยวไปหนูมาต้องไปตามน้องนะ
ได้เลยครับน้องไปไหนต่อ
เดี๋ยวมารู้
โอเคเดี๋ยวตามน้องกันไป
ลงน้อง
หมุนได้ไหมอ่าหมุนงั้นแหละอ่าหมุนหมุน
มามาหมุนน้องหน่อย มาหมุนน้องหน่อย
อ่าลองหมุนดูลองหมุนดูน่าได้แล้วได้แล้วก็หมุนแบบนั้นแหละลูก เออ ถ้าหมุนเร็วๆเดี๋ยว
นิดนึงก็หยุดแล้วหมูมา
เออ
เรียนเหลือ
เออหัวใช่เขาหมุนช้าๆลูกเขาไม่หมุนเร็วทำเขาวงกตกัน โอ้หมุนเข้าไปมาจะเข้าได้ไหมเนี่ย อ๋อเข้าได้
ประกาศโปรดทราบคุณหนูที่สอดสายข้อมือสีแดงคุณหนูที่สอดสายข้อมือสีแดงขณะนี้ครบรอบตัวแล้วนะครับขอให้คุณหนู
เด็กๆ อ่าเจอแล้วอยู่นี่
เดินทางต่อความเป็นทิพย์
สีแดงหมดเวลาแล้วเด็กๆกลับบ้าน
ทางต่อ
ไหนบางรถดาน
แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป
อ๋อขึ้นไปแล้วเหรอ
เราขอจบไปแค่นี้นะครับคลิปที่เราออกจาก Fun Planet นี่ครับข้อมือ่
นี Fun Planet
หมดเวลาแล้วมาเดี๋ยวเราจะขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยครับบ๊ายบาย